สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูบอยนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและศึกษานะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยครับ
พฤติกรรมทางเพศ สาระสำคัญ มนุษย์แต่ละเพศมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมีคือ เพื่อนที่คอยพูดคุย ให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นอกจากนี้นะครับ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศของตนเอง และกาลเทศะตามมารยาททางสังคม ทั้งกิริยาท่าทางและคำพูด จะทำให้ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อน และผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน และความภาคภูมิใจในตนเอง มนุษย์นอกจากมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้ว ยังมีการกระทำหรือการแสดงออกที่เรียกว่าพฤติกรรม ที่แตกต่างกันอีกด้วย ความภาคภูมิใจในตนเอง 1. มีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้ 2. สามารถทำงานต่างๆได้ตามกำลังของตน 3. มีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น มีความกล้าหาญและอดทน 4. เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน 5. เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน และ 6. สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ ความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างฐานะ หน้าตา แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดีและการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
จบลงไปนะครับสำหรับวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับ หมายถึงการกระทำหรือการแสดงออกนะครับ ที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับ มีความเป็นสุภาพชน และเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ ไม่ว่าตนเองเนี่ยจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ หรือเป็น ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับ หรือเพศที่3นั่นเองนะครับ เราก็จะมีการปฏิบัติตนเนี่ยได้ดังนี้นะครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับ ในการปฏิบัติตนก็1นะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ มีคำลงท้ายนะครับ ไม่พูดคำหยาบนะครับ ก็มีคำลงท้ายครับ ค่ะนะครับ 2 แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ 3 ไม่เอาเปรียบหรือรังแกผู้อื่น นะครับ แล้วก็ 4 รู้จักการเสียสละนะครับ ข้อที่5นะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น 6 รู้จักขอโทษเมื่อตนทำผิดและรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับ 7 มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยนและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 8 ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ 9 ช่วยเหลืองานในครอบครัวอยู่เสมอ นะครับงานที่เราสามารถทำได้นะครับเราก็ ทำได้เท่าที่ เราสามารถจะช่วยเหลือได้นะครับ 10 รู้จักการประหยัดอดออมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็ 11 มีภาวะความเป็นผู้นำเข้มแข็งและรู้จักอดทนอดกลั้นครับ ความภาคภูมิใจในเพศของตนนะครับหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตนนะไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรง กับเพศ โดยกำเนิดหรือไม่ก็ตามนะครับมีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในเพศของตนเองซึ่งคุณค่านั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ โดยกำเนิดนะครับหรือบทบาทความเป็น ชายหรือความเป็นหญิงนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กับ การทำความดีรู้จักยกย่องให้เกียรติและไม่ดูหมิ่นในเพศของตนเอง และผู้อื่นผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเองเนี่ยจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่กระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จทั้งด้านการเรียนการอยู่ร่วมกันในสังคม รวมถึงอาชีพของตนเองในอนาคตอีกด้วยนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับครูบอยมีใบงาน1ข้อนะครับใบงาน1ข้อนะครับ คำถามก็นักเรียนมีความภูมิใจในเพศของตนเองอย่างไรบ้างนะครับก็ตอบลงไปในสมุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับทุกคน